มีอะไรบ้าง
ใช
วันนี้มาทำอะไรบ้างอืม
่สหแฟร์ใช่ไหมคะ วันนี้ก็ครั้งที่ ยี่สิบหก แล้วค่ะ ก็เชิญชวนทุกคนนะคะ งานมี สี่ วันนะคะ ตั้งแต่วันนี้นะคะ สามสิบ ไปจนถึงวันที่ สาม กรกฎาคมค่ะก็
เออ
ในงานเนี่ยก็จะมีลดแลกแจกแถม ราคาลดสูงสุดคือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วบางบูธก็ไม่ต้องซื้อแค่เช็คอินก็ได้
อืม อืม ได้ของแล้ว
ของได้ของแล้วถูกต้องค่ะก็อยากให้มาโดยเฉพาะพ่อบ้านแม่บ้านที่จะต้องซื้อของตุนอยู่แล้ว
เออ อา
ก็เชิญชวนเลยนะคะ เพราะว่าของราคาดีมากรวมถึงตอนนี้เขาจะมีเรื่องของพวก รีไซเคิล
อืม
แล้วก็ sustainable คือการอยู่แบบการใช้ผลิตภัณฑ์ที่แบบยั่งยืนมากขึ้น
อืม อืม
การแบบมา อ่า ทำมาจากแบบว่าพวกขวดน้ำพลาสติก
ค่ะ
หรือว่าเสื้อประหยัดไฟเบอร์ห้าอะไรเงี้ย ถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไง
อืม
เชิญชวนให้มาที่สหแฟร์ค่ะ ฮอลล์หนึ่งร้อย
อืม
จนถึง เก้าสิบแปด เก้าสิบแปดถึงหนึ่งร้อยค่ะ
เออ เมื่อกี้ไปเดินเซอร์เวย์
เราอยากได้หมดทุกอย่างเลยอ่ะ มันเป็น
เขาโอนได้นะ
คือมันเป็น ได้หรอ
เออ สแกนจ่ายได้สบายเดี๋ยวเนี้ย
เขาสแกนได้นะแม่
หรอ
รวดเร็ว
เราก็ชี้ช่องนะ
เออ
ก็คือว่า เออมันเป็นของที่อย่างที่บอกอะ
เออ
สำหรับใครที่แบบเป็นสายพ่อบ้านแม่บ้านนะ มันเป็นของที่เราใช้ในบ้านอยู่แล้วด้วย
อือ ๆ
แล้วก็
อืม
หนุ่มหนุ่มสาวสวยอะไรเงี้ย เพราะเขามีตั้งแต่ underwear ไปจนถึงเสื้อเชิ้ตกางเกงสแล็กรองเท้า
อืม อืม
หน้ากากผ้า บะหมี่กึ่ง
อืม
น้ำ
อืม
ของเด็กตั้งแต่แรกเกิดเนี่ย อย่างแอปซอบบาร์อย่างเงี้ย
อา
ไปจนถึงเด็กโตคือมีหมดเลย เพราะฉะนั้นน่ะเชิญชวนนะคะ เขามี สี่ วันแล้วก็ลดเยอะจริงๆ เพราะเมื่อกี้ไปสำรวจจากราคาป้ายที่ติด
อืม
ก็ลด ยังไม่พอถ้าซื้อมากกว่าหนึ่งชิ้นลดลงไปอีก
ลดอีก อืม
เหมาะมากค่ะ
อา สำหรับเศรษฐกิจแบบนี้เนาะ
ถูกต้องค่ะ
เออ อะ มาที่งานเราบ้างช่วงนี้
ตอนนี้ถ่ายละครอยู่สองเรื่องนะคะแล้วก็หนังใกล้จะ
อา
on air ใกล้จะได้ดูกันแล้วของ Netflix ค่ะ
อืม อา
ใช่ค่ะ น่าจะช่วงพฤศจิกายนได้มีโอกาสร่วมงานกับ
เออ
Netflix Original ด้วยค่ะ
เออ
แล้วก็น่าจะได้ชมประมาณพฤศจิกายนนี้ค่ะ
อะฮะ
น่าจะได้ชมกัน แล้วก็มีละครสองเรื่อง
อืม
นะคะ มีหมอหลวง พี่โอ
อืม
พี่คิมเนาะ
อา
แล้วก็มี Lady ปอบกับครูเพ็ญศรีกับ
อืม
Lady ปอบด้วยค่ะแล้วก็ส่วนในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยรอเปิดกล้องอีกสองเรื่องค่ะ
อืม อืม
คือจริงๆที่มันแน่นมาในช่วงปีนี้มันมาจากสถานการณ์โควิดแหละเนาะ
โควิดมันดันคิวมา
ที่ดัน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 กันออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีรายการที่ติดตามกันได้อยู่แล้วทุกช่องทาง
อืม
แล้วก็เอ่อ YouTube อะไรก็ยังทำอยู่ค่ะ
เออ อิเวนต์ตอนนี้กลับมาเยอะยังพี่แพท
บ้างนะคะ คือที่บอกว่าบ้างอ่ะ เพราะว่าเราเอาเวลาไปทำรายการซะหมดบางทีอ่ะมันก็จะอยู่แก๊ปที่วิ่งไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย
อา
แต่ตอนนี้ก็เริ่มกลับมาแล้ว
เออๆ
คือคนกลับมาใช้ชีวิตเยอะมากเนี่ย อย่างวันนี้เราเห็นเลยว่าทุกคนแบบคึกคักมากอ่ะ
อืม
ที่จะได้กลับมาช้อปปิ้งแบบลดกระหน่ำมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อีเวนต์ก็เริ่มกลับมาแล้วด้วยค่ะ
เออ หัวใจผู้ชายก็กลับมาไหมตอนนี้?
แล้วพี่แพท
ผู้ชายคือตอนเนี้ยไม่ได้สวยนะ แต่ก็
เออ ไม่ได้พักอะเนาะ
แต่ก็งงนะ
เออ
ว่าอ้าวเหรอ อย่างงี้
เออ
เออ
ซึ่งขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่แบบว่าเออแบบเอ็นดูเราอะไรอย่างเงี้ย
อา
คือตอนเนี้ยแพทจะบอกเลยว่า part ตอนเนี้ยกลับกลายพอมีเข้ามา
อืม
เรากลับ เรากลับนิ่งอะ
เรากลับไม่ตื่นเต้นไม่อะไรแล้ว
ยังไงยังไงแม่
คือจะบอกว่าเชื่อดวงมันก็ไม่เชิงแต่
อ่า
เออ
ว่าตั้งแต่ดูหลายสำนัก
อือ
ไม่ว่าจะเป็นการเปิดไพ่
อืม อา
ค่ะ
อาจารย์ลักษณ์
อ่า
อา
ก็ทักเหมือนกันหมดเลยว่า
ว่า
ไม่ใช่ช่วงของความรักเลย
อืม
แล้วเราเราเราไม่ได้แค่เชื่อนะคือเราเองก็รู้สึก
อืม
คือเหมือนว่าในช่วงจังหวะปีเนี้ยตั้งแต่ครึ่งปีที่ผ่านมาเห็นไหมว่าเรา แปดจี มากๆกัดตัวเองแล้วหนึ่ง
อืม เออ
คือ แปดจี มากๆคือเหมือนเอ๊ะ
ปุ๊บปั๊บ ๆ เนาะเออ
โอ้มันมันทำไมมันไม่ได้มันมันเหมือนมันไม่ลงตัว
เออ ๆ ๆ ๆ
พอไม่ลงตัวเราก็พัก
ค่ะ
เสร็จอะพอมีคนเข้ามาเราก็แบบก็ไปบอกเขาอีกว่าเราจะเป็นเพื่อน
อืม เออ
อืม
อาจจะเป็นเพราะว่าแพทมองว่าหนึ่งตอนนี้งานอย่างที่เมื่อกี้บอกไปอ่ะ
อืม
มันค่อนข้างแน่น
อืม
แล้วเราก็จัดสรรเวลาแล้วไหนจะต้องหาเวลาเรื่องของการรับลูกรับส่งลูก
อา
เสร็จตอนนี้คุณแม่ค่ะก็แพทก็ย้ายออกจากโรงพยาบาลแล้วแล้วก็ไปอยู่ที่ศูนย์อิชิอะค่ะคือเป็นศูนย์ดูแลแล้วก็พักฟื้นผู้ป่วยติดเตียงหรือผู้ป่วยที่มีโรคต่างๆอะไรเงี้ยซึ่งตอนแรกอะแพทก็หนักใจคือคิดหนักไม่ใช่หนักใจสิต้องบอกว่าคิดหนักเพราะว่าตอนแรกจะให้คุณแม่มาอยู่บ้าน
อื ม อ๋อ อือ ๆ ๆ อืม อืม
ดื้อมาก
อืมอืม
กลัวจะไม่มีเวลาเจอคุณแม่กลัวว่าถ้าเกิดไปอยู่ที่ศูนย์หรืออะไรเงี้ย
อืม
แล้วเราจะมีเวลาเจอหรอแต่ถ้าอยู่บ้านอะเรากลับบ้านเวลาไหนเราเจอได้อะไรเงี้ย
อืม
สรุปเราก็มานั่งคุยกันแล้วเขาก็มานั่งอธิบายถึงปัญหาว่าตอนเนี้ยอัปเดตอาการเนาะว่าคุณแม่เนี่ยจะใส่สายเยอะขึ้น
อืม
ทั้งใส่สายสวนท่อปัสสาวะเพราะว่าแกมีแผลกดทับที่ใหญ่
อืม อ๋อ
ถ้าเราใส่เป็นผ้าอ้อมผู้ใหญ่แล้วเราไม่ได้เปลี่ยนบ่อย
เออ
แผลไม่หายแน่ๆแล้วแผลลึกมากแล้วก็จากที่ทานข้าวแบบต้องป้อนตอนนี้คุณหมอไม่ให้แล้วต้องใส่สายฟีด
เออ อืม อืม
อือหือ
ทีเนี้ยพอสายเยอะขึ้นเขาก็บอกว่ามันมันน่าจะยากถ้าสมมติคุณแพทจะเอาไปอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
อืม
คือแต่แพทก็จะจ้างนะคนคนดูแลแต่เขาบอกว่าอุปกรณ์อย่างเช่นถ้าเกิดคุณแม่เกิดความดันตกหรือ
อืม
เออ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 
มีเอฟเฟกต์อะไรเหมือนก่อนหน้านี้อีกอะ
อุบิเหตุ
อือ ๆ
อุบิเหตุอีกอะ
เออ
มันจะไม่ทันนะ
อ่า
อืม
ก็เลยตัดสินใจให้คุณแม่ไปอยู่ที่ศูนย์
อือหือ
เราก็พยายามจัดสรรเวลาเพื่อที่จะได้ไปเจอแกบ่อยๆไปอัปเดตอาการบ่อยๆ
อืม อืม
แล้วเวลาคุยกับผู้ชายอยู่ตรงไหนวะ
เอ
อา
เอ้าไม่มี
อ
เออ ก็เลยวนกลับมาเรื่องว่า
เออ
เออ ไม่มีเวลาคุยกับผู้ชายตรงนี้
อ่า
เราก็ไม่รู้เอ้าเวลาคุยกับผู้ชายอยู่ตรงไหนอะ
เออ
เอ้าไม่มี
เออ
เออ
เอ้างั้นไม่คุยอะ
เออ ก็ไม่คุย
เออกับพี่หยวนได้คุยไหมคะกับพี่หยวน
อืม
เธอฉันเขินนะ
เออ เอาดี ๆ รู้สึกยังไงที่เขามา
เออ
ไม่
สารภาพขนาดเนี้ย
เอาจริงๆคนจิ้นเยอะนะแม่เออ
เขินนะ เขินคือไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อน
คือเจอกันปกติเขาก็ไม่เคยบอกเรา
เออเออ
ไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อน
อืม
ว่าพี่หยวนปลื้มเรา
อืม
เออ
เออ
ไม่เคยรู้
อืม
แล้วเราก็มารู้พร้อมกันแล้วเราก็ เราก็อึ้งไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ
คือเรื่องราวอ่ะแพทไปอัดรายการศึกสิบสองราศี
ค่ะ
เออ
เสร็จเราก็ไม่รู้ตัวว่าเวลาพี่หยวนเขาตอบคำถามมันเรายิ้ม
อาๆ
อืม
ๆ ๆ ๆ
จนอาจารย์ลิงฟันทิ้ง
เออ
แล้วก็มาฟันเรา
เออ
ว่า
ทำไมเธอยิ้มแพท
อา
เออๆ
ทำไมทุกครั้งที่หยวนตอบคำถามเธอยิ้มเราก็
อืม
หรอเรายิ้มหรอ
ไม่รู้ตัว
เออ ๆ ๆไม่รู้ตัวเออ
เราไม่รู้ตัวเราก็บอกว่า
ๆ ๆ
คือพี่หยวนเวลาเขาตอบคำถามอะถ้าอันไหนข้อไหนที่ทักไม่ดีอะ
อา
เขาจะตอบราศีตัวเอง
อ
อืม
แล้วก็เหตุผลน่ารัก
าๆ อา
เออ
เราก็ยิ้มเฉยๆแล้วเราก็บอกว่าก่อนหน้านี้แพทก็ทำงานกับพี่หยวนมา
เออ
อา
แล้วแพทก็ปลื้ม
อืม
คือลุคเขาอะผู้ชายกล้ามใหญ่
อืม
อือๆ ๆ ๆ
ตัวใหญ่
อืม
ดูเป็นแบบแบดแบด
เออ
เออ
เล่นละครบางทีก็เล่นร้าย
อืม ๆ
เออ
แต่ตัวจริงคือ soft มากคืออีกก้าวเดียวคือบวชเป็นพระแล้วอะ
เออ
อา
ใจเย็นมากแล้วเวลาคุยกับเขาอะเรารู้สึกเวลาเราร้อนไปอะเราเย็นเลยอะ
เออ
เหมือนเราบาปหนาเลยอะ
เออ
อืม
เราก็เลยบอกเราปลื้มเราปลื้มมากปรากฏแล้วก็เชียร์กันทั้ง
อืม เออ
สตูเชียร์เชียร์จนจากไม่เขินอะ
เออ
เออเขินจริงเลย
เขินเลย
จนต้องเขินแล้วมั้ง
เออ
ถ้าขนาดเนี้ยแต่คนที่เขินหนักคือพี่หยวนแพทไม่รู้เลย
อา ๆ ๆ
เออ
หูเหอแดงหน้าแดง
เออ
เราก็เอาแล้วเอาแล้วเสร็จสุดท้ายอยู่ดีๆไปบอกความในใจผ่านสื่อ
เออ
อื
เอ
ม
อ นี่ไง
งงไหมคะ
เออ
<laughs> อันนี้คืองงมาก
เออ
แล้วก็คือมามาแซวเราใน ไอ จี อีก
อา
อื ม
แล้วที่เป็นประเด็นคือแทนตัวเองว่าพ่ออีก
อุ๊ย เออ
ไปไม่เป็นแล้วตอนนี้ไปไม่เป็นแล้ว
เออๆ
เอางี้ตอนนี้เขาจีบเราไหม?
ๆๆ ๆ
ไม่มีจริงๆนะ
เออ
เออ
คืออันนี้ไม่ได้โกหก
อืม
อืม
เขาอะแซวใน ไอ จี
อา
อา
เขาคุยกับพี่ๆว่า
อ
อา
เขาปลื้มเราอะไรเงี้ยแล้วก็อยากดูแลเรา
า อาๆ ๆ
อา
อืม
แต่นอกรอบแบบไม่มีแ
ไม่มี
อื
พทว่าพี่หยวนน่าจะรอเวลา
ม อา
ที่เหมาะสมเหมาะสม
อืม
ค่ะ
เพราะว่าแพทเป็นคนบอกพี่หยวนเองว่าช่วงนี้ไม่ต้องเข้ามาเลย
อาๆ
เออ
ๆๆ
ช่วงนี้เราเป็นเพื่อนกันเป็นพี่กันเพราะอาจารย์ลักษณ์บอกไม่เหมาะกับเรื่องความรัก
อา อ
เออ
อย่าหาว่าเชื่อเรางมงายเลย
า
เออ อันนี้คือเช็ก เช็ก เช็กหรือยังว่าเขาโสดแล้วใช่ไหม?
โอ้อันเนี้ยเราก็ไม่รู้ไงแต่ว่า
อืม
เราก็ไม่รู้ไงเราก็เลยแบบ
อืมพี่แพทหลังเป็น
อืม
เราก็ไม่
ข่าวได้คุยกับพี่หยวนไหม
ไม่ได้คุยไง
<chuckles>
อ่ะอันนี้ก็คืออีกหนึ่งเรื่องคือไม่
เออ
เออ
ได้คุย
เออ
อา
หลังจากที่มีการเมนใน ไอ จี เนาะ
เออ ๆ ๆ
อ่ะว่าไม่ต้องห่วงนะดูแลดูแลตัวเองเอ่อแพทบ่นเรื่องปวดเมื่อยตัวแล้วเขาก็บอกว่า
อืม อืม
แม่แม่อะไรนะปวดเมื่อยไม่อะไรเดี๋ยวอะไรพ่ออะไรสักอย่าง
เออ
อืม
ๆ ๆ เออ
ด้วยความแบบเชี่ยวชาญเรื่องความรักมั้ง
อืม
เช็ค ดี เอ็ม เลย
เออ
เผื่อเขา ดี เอ็ม มาแล้ว
แล้ว ดี เอ็ม ไหม?
เออแล้วเราไม่เห็นหรือเปล่า
เออ
อ้าวไม่มี อ้าว เอ๊ะ follow ไอ จี เรายัง อ้าวยัง
อ๋อ
แล้วตอนจบรายการก็ไม่เห็นขอเบอร์ขอไลน์
เออ
สรุปเลย
ว่า
ยัง
ยังไม่มีอะไรเริ่มต้นว่างั้น
ยังไม่เริ่มต้น
อ่าอนาคตว่ากัน
อนาคตล่ะ
อนาคตว่ากัน
บอกเขาผ่านสื่อ
เออ
ให้เขาฟอฉันก่อนไหม
เลยไหมคะ รอ ดี เอ็มอยู่ใช่ไหม
แต่แต่
แต่ว่ายังไม่ใช่ช่วงนี้นะ
อืมอืม
รวมถึงหลายๆคน
ค่ะ
ที่เล็งฉันอยู่
อ่า
ยังไม่ใช่ช่วงนี้นะเพราะช่วงเนี้ยทำงานถึงจะดี
เออ
แต่ถ้ามีความรักไม่ดี
อ่า
แล้วมันจะเป็นการให้ความหวังให้เขารอไหมครับพี่แพท
ไม่เลยก็คือในอนาคตไง เราบอกแล้วว่าอย่าเพิ่งเข้ามา
อืม
ถ้าเจอใครไปก่อนเลยเพราะว่าอีกนานเลย
อืม เออ
อืมก่อนจะหมดปีนี้อีกนานเลย